สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นแล้ว ปุ้นน้ำยา น้ำยาป่า เอ้ย น้ำยากะทิ แบบใส่ตีนไก่ใส่อิหยังนี่นะ ว่าเส้นแซ่บๆ กันเด้อพี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อย เปื่อยยุ่ยแฮง หิว ผักบ่มี มีบักถั่ว ผักคอส ผักสลัดนะ ผักอีตู่ อันนี้สะระแหน่ แล้วก็มีอันนี้ อันกะหล่ำ กะหล่ำมันอยู่พี้แหม เพี้ย ว้าย กินกันเด้อ กินกันเด้อพี่น้อง หิวแฮง ได้อีหยังพวกเจ้าได้อีหยัง เสียงมันบ่ดังเด้อพี่น้อง ข้อยสั่งไมค์แล้ว เขาสิเอามาส่งมื้ออื่นนี่ล่ะ แซ่บ น้ำยากะทิ มื้อนี้เฮ็ดน้ำยากะทิ ลูกผัวว่าอยากกินกะทิว่าซั่น ก็เลยเฮ็ด แซ่บ ผมยุ่งๆ สระผมแล้ว บ่ทันเป่า ขี้คร้าน คร้านเป่า มันฮ้อนอ้าวแหม เลยคร้านเป่า เพี้ย สะระแหน่หอมๆ ช่วงนี้โควิดกำลังซาๆ แหน่ล่ะพี่น้อง ช้อนก็มีเด้อ เลือดไก่ <coughs> ใส่ช้อนมันกินบ่แซ่บแหมพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ให้ช่องออดี้พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อย กดติดตาม ช่องออดี้พาเพลิน แซ่บพี่น้อง มื้อนั้นฝนตกฟ้าฮ้อง ข้อยมาอัดคลิป หมู่ก็ว่ามันส่งคือกินฟ้าวแท้ มันมากินฟ้าวตั๊ว ฟ้าสิผ่าหัวเนาะ ฟ้าสิผ่าหัว เอ้า แบบอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ฝนตกฟ้ามันแฮงแหม ย้าน คนยังแบบอ่านข่าวคุมื้อนี้มันฟ้าผ่ากันดีดี ผักอีตู่ตัวนี้ อยู่ในตาเนาะ ช่องนี้ก็สิกินทุกอย่างเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นว่าสิกินแต่ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งเด้ แต่ว่าช่วงเนี้ยข้อยอยากกินแต่ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง ข้อยก็กินแต่ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง อย่างอื่นข้อยก็กินเป็นอยู่พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า คือเห็นเจ้ากินแต่ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งแท้นะ ข้อยก็กินอย่างอื่นเป็นคือกันนั่นน่ะ แต่ว่าข้อยมักกินแบบนี้มากกว่า มันจะเป็นช่วงๆ เด้พี่น้อง ลางเทื่อก็อยากกินอาหารซ้ำๆ กินตำบักหุ่ง กินอิหยังจั่งซี้นี่ เอ้า หลุดมือ เอ้า คำใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย หมากถั่ว ตีนไก่แบบ <coughs> เปื่อยเปื่อย แบบ มานั่งหันตีนไก่ให้พี่น้องเบิ่ง ขอความเขาพี่น้อง ขอบแฮง ผักอันนี้ปลูกนั่นนี่ ปลูกเอง ย่าส่งมาให้กิน ลาวส่งใส่ <coughs> ไปรษณีย์มา ส่งมาฮอด บ่เป็นหยังเด้ ยังดีๆ อยู่เด้ แต่ว่ามันหลายมื้อแล้ว เขาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันก็เหี่ยวๆ แต่มื้อแรกยังสดอยู่ ลาวปลูกอยู่บ้าน ลาวปลูกผัก ตีนไก่ แซ่บเนาะ สะระแหน่ แซ่บๆ <coughs> บ่ขมจักเม็ด ปลูกผักกินเองพี่น้อง ปลอดภัย ผักเฮาปลูกกินเองนี่ ลาวส่งมามื้อใดวะ ตั้งแต่วันศุกร์ วันพฤหัสพุ้น มื้อนี้วันจันทร์แล้ว เบิ่งพี่น้อง ยังเขียวๆ อยู่ คือลาวปลูกแบบปลอดสารพิษนะ ลาวบ่ได้ใส่เคมีอะ เวลาบ่ได้ใส่เคมีน่ะ อยู่จ้า ผักน่ะ เวลาบ่ได้ใส่เคมีน่ะ มันสิอยู่ได้โดน เก็บมาเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ยังเขียวอยู่คือเก่าอยู่ คันใส่เคมีอันเด้อ คาวเดียวพี่น้อง เหี่ยว สังเกตเลย อยากรู้ว่าผักออร์แกนิกบ่ออร์แกนิก เวลาเราซื้อมาน่ะ ซื้อมาจากเขาสดๆน่ะนะ เอามาไว้เฮือนตู้เย็นคืนหนึ่ง ตื่นเช้ามาเหี่ยวเบิด มื้อที่สองดำ มื้อที่สามเน่าแท้ๆ นั่นแหละคือเคมี อันนี้เนี่ยบ่เคมี เอ้ย อันนี้บ่มีสารเคมี เบิ่ง ส่งใส่กล่องไปรษณีย์มา อยู่นำเขา ฮ้อนอีก มานี่อีกตั้งแต่วันพฤหัสนะ มื้อนี้วันนั้น <coughs> วันจันทร์นะพี่น้อง ยัง